สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Photon Planet กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะกลับมาอยู่กับรายการประวัติตัวละครในยุค G1 นะครับ ซึ่งก็ต้องขออภัยที่ผมไม่ทำคอนเทนต์นี้มาเป็นเดือนแล้วนะครับ ก็เพราะว่าผมมีเรื่องอื่นที่ต้องทำเยอะ แล้วก็มันมีช่วงที่ผมแบบหมดไฟที่จะทำคลิปด้วยครับ ก็ต้องขออภัยที่ทำให้คลิปมันล่าช้านะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประวัติของ Bumblebee ในยุค G1 นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะครับ Bumblebee เป็นหนึ่งในออโตบอทที่ตัวเล็กที่สุดและร่างกายอ่อนแอที่สุด แม้ว่าความสูงของเขาจะช่วยให้เขาทำงานได้ดีกว่าออโตบอทส่วนใหญ่ แต่เขาก็ประหม่าเกี่ยวกับขนาดของเขาเอง บางทีนี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงผูกมิตรกับมนุษย์ได้อย่างรวดเร็ว เขาจะต้องเงยหน้ามองออโตบอทคนอื่นๆ โดยเฉพาะกับออปติมัสพรามแต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ มนุษย์จะต้องเป็นฝ่ายเงยหน้ามองเขาแทน ถึงเขาจะตัวเล็ก แต่เขาก็กล้าหาญและเป็นหนึ่งในออโตบอทที่มีคนชื่นชอบมากที่สุด Bumblebee ได้รับความเคารพอย่างที่เขาปรารถนาอยู่แล้ว Bumblebee เป็นหนึ่งในออโตบอทหลายตัวที่กำลังค้นหาแหล่งพลังงานใหม่ เมื่อยานดีเซปติคอนโจมตียานของพวกเขาทำให้พวกเขาตกลงมาสู่พื้นโลกเมื่อ สี่ ล้านปีก่อน เมื่อ Bumblebee และคนอื่นๆ ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ Bumblebee ก็เป็นเพื่อนกับสไปค์วิทวิกกี้วัยรุ่นที่เป็นมนุษย์อย่างรวดเร็ว Bumblebee และสไปค์จะยังคงเป็นเพื่อนกันตลอดวัยของสไปค์และถูกส่งไปประจำการบนดวงจันทร์ของดาวไซเบอร์ทอนในปี สองพันห้า หลังจากที่ดีเซปติคอนพิชิตไซเบอร์ทอน Bumblebee รอดชีวิตจากการโจมตีของยูนิครอนต่อไซเบอร์ทอน และยังคงปฏิบัติหน้าที่ภายใต้การนำของรอติมัสพรามเมื่อ Bumblebee ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงระหว่างการระบาดของโรคแห่งความเกลียดชังในปี สองพันหก เขาต้องสร้างร่างใหม่และเปลี่ยนชื่อเป็นโกบัก โดยโกบักจะมีชีวิตอยู่เพื่อดูยุคทองของชาวไซเบอร์ทอนครั้งต่อไป โอเคครับ ก็นี่จะเป็นประวัติคร่าวๆของ Bumblebee ในยุค G1 นะครับ ซึ่งข้อมูลต่อไปนี้ก็จะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมของ Bumblebee ในยุค G1 นะครับ หนึ่ง Bumblebee มีร่างแปลงเป็นรถ Volkswagen Beetle หรือรถเต่าที่บ้านเราชอบเรียกกันครับ สอง Bumblebee ในยุค G1 ให้เสียงพากย์โดยแดนกิวเซนนักพากย์และนักแสดงชาวอเมริกัน สาม โกบักเป็นชื่อเบื้องต้นของ Bumblebee ในระหว่างการรักษาในช่วงแรกของ Marvel Comics สี่ หลังจากจบยุค G1 ไป Bumblebee ก็แทบจะหายไปจากสื่อในยุคหลังๆเลย แม้แต่ยุคของสัตว์ร้ายอย่าง Transformers Beast Wars เองก็ไร้วี่แววของ Bumblebee ต่อให้จะมาเป็นแค่ cameo สั้นๆ เหมือนกับออโตบอทคนอื่นๆก็ตาม เขาก็ไม่ได้ปรากฏตัวแต่อย่างใด ซึ่งกว่าจะกลับมามีบทบาทอีกครั้งก็เข้าสู่ช่วงภาพยนตร์ของไมเคิลเบย์ภาคแรกในปี สองพันเจ็ด เลย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ Bumblebee ในยุค G1 ที่ผมได้รวบรวมมาให้ได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งคลิปต่อไปจะเป็นประวัติของตัวละครไหนก็มาติดตามกันนะครับ และแน่นอนว่าหลังจากนี้สำหรับผมเนี่ยก็ได้เข้าสู่ช่วง ท้ายเทอมนะครับทำให้หลังๆเนี่ยงานจะเริ่มเยอะขึ้นนะครับ และแน่นขึ้นด้วยนะครับทำให้คิดว่าอาจจะมีอาการหมดไฟหรือไม่มีเวลาว่างมาทำคลิปต่อในบางช่วงนะครับ ก็ถ้าคลิปผมล่าช้าอีกก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และแน่นอนว่าไอ้คอนเทนต์ Transformer รู้หรือไม่เนี่ย ผมเองก็กะว่าจะกลับไปทำอยู่เหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามีคนขอให้ทำประวัติตัวละครต่อก็เลยมาทำอันนี้ก่อนนะครับ โอเค ก็คลิปต่อไปก็จะเป็นอะไรก็มาติดตามกันดูนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ผม Photon Planet ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ